ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ลูกตัวน้อยๆ มันนะคะ น้องตั๊กแตนตัวเล็กๆ เลยค่ะ เห็นบ่ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาอะไรให้กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆ แตกออกแล้วนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะ ปิ๊บ กำลังพากันแตกขึ้นมานะคะ เอาไปให้กินซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง พอน้องๆ เพิ่งแตก เอามาพ่มก่อน นี่ค่ะ เราต้องเอามา เอาป๊อกกี้สีด ยัง หน้าถาดที่เฮาอัน เพาะตั๊กแตนไว้นะ แห้งๆ แน่ เฮากะ กล่องล่มค่ะ เอาป๊อกกี้สีดพรมน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ อยากสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน พากันกินลูกนะ เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย ยายก็ดี น้อยๆ มันนะคะ เต็มอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ ทอนจะเปิดปากถุงให้นั่น เดี๋ยวเพิ่นกะคอยไต่ออกมาค่ะ กินหญ้านะคะ ทุกคน ยายดีใจค่ะ มาเอาหญ้านะคะ เนี่ย น้องตั๊กแตนก็กินหญ้าแบบสีมือยายเป็นจังใดคะ ออกแล้วยายก็คิดว่า มันก็บ่มิดชิดดอกค่ะ เห็นบ่คะ ตั๊กแตนยายเกิดเลยเด้อ นี่ค่ะ ลูกตัวน้องๆ ตั๊กแตนออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ โอ้ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พรมน้ำก่อน ให้กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆ แตกออกแล้วนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะ ปิ๊บ ลูกตั๊กแตนออกแล้วค่ะ ยายเพาะเองนะคะ เพาะเองทำเองค่ะ เป็นแล้ว สุดยอดเลยค่ะ ลูกตั๊กแตนออกแล้วค่ะ ยายเพาะเองนะคะ เพาะเองทำเองค่ะ เป็นแล้ว สุดยอดเลยค่ะ เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย ยายก็ดี พี่น้อง มึงแน่น้องตั๊กแตนออกเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ สิออกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวยายก็สิปาไว้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกมันออกมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิเกี่ยวเอาหญ้าก่อนจักหน่อยค่ะ ไปให้เพิ่น เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ลูกตัวน้อยๆ มันนะคะ น้องตั๊กแตนตัวเล็กๆ เลยค่ะ เห็นบ่ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาอะไร มันก็บ่มิดชิดดอกค่ะ เห็นบ่คะ ตั๊กแตนยายเกิดเลยเด้อ นี่ค่ะ ลูกตัวตั๊กแตนออกแล้ว เย่เย่เย่ เป็นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอาป๊อกกี้สีดพรมน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยายสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน พากันกินลูกอ่ะ โอ้ แตกออกแล้ว ดีใจค่ะ นี่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิเกี่ยวเอาหญ้าก่อนจักหน่อยค่ะ ไปให้เพิ่น น้องๆ ตั๊กแตนออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ โอ้ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พรมน้ำก่อน เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย ยายก็ดี มันก็บ่มิดชิดดอกค่ะ เห็นบ่คะ ตั๊กแตนยายเกิดเลยเด้อ นี่ค่ะ ลูกตัวแม่กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆ แตกออกแล้วนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะ ปิดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยายสิเอาเกี่ยวหญ้าใหม่จักกันเนาะค่ะ แตกแล้วค่ะพี่น้อง ดีใจ มันก็บ่มิดชิดดอกค่ะ เห็นบ่คะ ตั๊กแตนยายเกิดเลยเด้อ นี่ค่ะ ลูกตัวแบบนี้นะคะ ให้มันซุ่ม ให้มันซุ่มๆ แล้วก็มันก็สิออกอีกค่ะ น้องๆ ออกเยอะแล้วนะคะ ทุกคน ให้กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆ แตกออกแล้วนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะ ปิด แต่ก็ห่างอยู่แล้วค่ะ ตัวใดออกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนะพากันปาแหละ แต่มันก็บ่ แบบนี้นะคะ ให้มันซุ่ม ให้มันซุ่มๆ แล้วก็มันก็สิออกอีกค่ะ น้องๆ ออกเยอะแล้วนะคะ ทุกคน ลูกตั๊กแตนออกแล้วค่ะ ยายเพาะเองนะคะ เพาะเองทำเองค่ะ เป็นแล้ว สุดยอดเลยค่ะ เอาป๊อกกี้สีดพรมน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยายสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน พากันกินลูกอ่ะ น้อยๆ มันนะคะ เต็มอยู่ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ ถ้าจะเปิดปากถุงให้นั่น เดี๋ยวเพิ่นกะคอยไต่ออกมาค่ะ กินหญ้านะคะ ทุกคน ยายดีใจค่ะ ตั๊กแตนออกแล้ว เย่เย่เย่ เป็นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ก็ห่างอยู่แล้วค่ะ ตัวใดออกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนะพากันปาแหละ แต่มันก็บ่ เอาป๊อกกี้สีดพรมน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยายสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน พากันกินลูกอ่ะ กำลังพากันแตกขึ้นมานะคะ เอาไปให้กินซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง พอน้องๆเพิ่งแตกนี่ค่ะน้องๆออกเยอะแยะเลยนะคะ หลังจากผ่านไป2 อาทิตย์สีมือยายเป็นจังไดคะ ออกแล้วยายก็คิดว่า อันนี้ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยายสิเอา เกี่ยวหญ้าไหมจักกันเนาะค่ะแตกแล้วค่ะพี่น้องดีใจ แตกกระหลายโตอยู่ค่ะออกมาหลายอยู่ค่ะ ตั๊กแตนออกแล้วค่ะพี่น้องน้องๆตั๊กแตนออกแล้วค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะพรมน้ำก่อน เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยยายก็ดี เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยยายก็ดี กล่องล่มค่ะ นี่ค่ะ ออกทุกโอ้ย พี่น้องกล่องคอยล่ม เด้อค่ะนี่ค่ะเห็นมอลูกตัวน้อยๆมั้ยนะคะ น้องตั๊กแตนตัวเล็กๆเลยค่ะเห็นมอออกแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหาอะไร นี่ค่ะ ออกทุกโอ้ย พี่น้องกล่องคอยล่ม นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิเกียวเอาหยาก่อนจังหน่อยค่ะ ไปให้เพิ่น เอาป๊อกกี้สีพรมน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ ยายสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน พากันกินลูกอ่ะ กล่องล่มค่ะ แต่ก็ห่างอยู่แล้วค่ะ ตัวใดออกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อันเพราะว่า มื้อนะ พากันปลาแหละแต่มันก็บ่ ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสิไปหาหญ้ามาให้มันกินก่อนค่ะวันนี้มาให้เพิ่นกินค่ะ ไปเกี่ยวเอาหญ้ามาให้ตั๊กแตนกินนะคะ ลูกตั๊กแตนออกแล้วค่ะ ยายเพาะเองนะคะเพาะเองทำเองค่ะเป็นแล้ว สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยายสิเอา เกี่ยวหญ้าไหมจักกันเนาะค่ะแตกแล้วค่ะพี่น้องดีใจ ก่อนโอ้เต้นออกก็มี ออกแล้วค่ะออกแล้วเบิ่งมา ให้กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆแตกออกแล้วนะคะ ทุกคน แป๊บนึงค่ะปิ๊บ หลังจากที่ยายเพาะไว้2 อาทิตย์ค่ะ แตกแล้วนะคะ ทุกคน เวลาหนา นานอันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยายสิเอา เกี่ยวหญ้าไหมจักกันเนาะค่ะ แตกแล้วค่ะ พี่น้องดีใจ นี่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายสิเกี่ยวเอาหญ้าก่อนจังหน่อยค่ะ ไปให้เพิ่น ไปให้กินก่อนค่ะ ออกแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ตั๊กแตนสีมือยายค่ะ น้องๆแตกออกแล้วนะคะ ทุกคน แป๊บหนึ่งค่ะปิ๊บ เป็นแล้วค่ะ ออกมาหลายแล้วค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยยายก็ดี นั่นค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวยายสิเอา เกี่ยวหญ้าไหมจักกันเนาะค่ะ แตกแล้วค่ะ พี่น้องดีใจ นี่ค่ะ น้องๆออกเยอะแยะเลยนะคะ หลังจากผ่านไป2 อาทิตย์เอาป๊อกกี้สีดพรมน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยายสิเอาอันนี้มาให้ตั๊กแตนกินก่อน